ไม่ใช่เฉพาะแค่จัดนะฮะ
ครับ
การบ้านเรื่องการเรียน
อืม
เราต้องคุยกับทางคือบอกแล้วไงบ้านเราเนี่ยกฎกระทรวงมันเยอะ
อา
ตอนเนี้ยพอมีอุบัติเหตุเรื่องเด็กนักเรียนเดินทาง
อืม
กระทรวงศึกษาสั่งเลย จะขออนุญาตไปที่ไหน ต้องขออนุญาต เพราะนั้นถ้าเราแข่งเหย้าเยือนต้องขออนุญาตกระทรวงศึกษา ถ้าส่งในนามโรงเรียน
อ่าครับครับ
ครับ
ถ้าส่งในนามอะคาเดมี่ก็จะไปอีกแบบส่งในนามของสโมสรก็จะไปอีกแบบ
เข้าใจครับสโมสรก็อีกแบบหนึ่งอ่า
ครับจริง ๆ อยากเล่าให้ฟังว่าตอนที่ เอ่อ ทาคามาโนะมิยะเนี่ย มัน เขาเริ่มมาเนี่ยประมาณสัก จริง ๆ ไม่ได้นานมากครับ แต่ช่วงที่เริ่มต้น เอ่อ งบไม่ได้เยอะ ก็ปัญหาเหมือนคล้าย ๆ ทุกประเทศเนี่ยแหละครับ
ใช่
เอ่อ โรงเรียนในฝั่ง West เนี่ย บางทีคิวชู ฟุกุโอกะเนี่ยอยู่ใต้มาก จะต้องมาเตะกับสโมสรหรือโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งในโอซาก้าเนี่ย มันเดินทางไกลมากด้วยชินคันเซ็นเนาะ เอ่อ ช่วง สามสี่ ปีแรกเนี่ย เจ เอฟ เอ ต้องช่วยสนับสนุนงบประมาณให้
ถูกต้อง
เพื่อให้เดินทาง แต่สิ่งหนึ่งที่อันเนี้ยต้อง ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับ สาเหตุที่บอลนักเรียนแล้วก็บอลเยาวชน อะคาเดมี่ต่างๆ ในญี่ปุ่นเนี่ย มันเดินได้อย่าง โฟลว์ มาก เพราะพอสมาคมไม่ได้จับกับแค่หน่วยงานกีฬาครับ กระทรวงศึกษาธิการ
ถูก
บอร์ดกรรมการศึกษาธิการในจังหวัดในภูมิภาค รวมถึงในท้องถิ่น คอยดูปฏิทินให้ด้วยว่าแข่งช่วงไหน อย่างเช่น เอ่อ เนี่ยครับ เขาเพิ่ง อ่า มีการประกาศออกมาว่าสิงหาปีเนี้ยครับ บอลมหาวิทยาลัย ลีกมหาลัย แล้วก็ลีกเยาวชนจะพักประมาณ หนึ่ง เดือน เพราะอากาศร้อนมาก กลัวนักกีฬาเป็นอันตราย เดี๋ยวจะขยับตารางให้
อืม
รวมถึงขยับตารางเรียนเพื่อให้สอดคล้องกันด้วย นี่คือการ
เออ
ถึงบอกว่าจริงๆเลยอะครับ คำว่ารัฐบาลรวมถึงหน่วยงานรัฐที่ ทุกๆท่านบอกมาครับ จริงๆแล้วก็คือขอดูหน่อยได้ไหมว่าหน่วยงานไหนที่จะสามารถสนับสนุนได้บ้าง ไม่ใช่ต้องเป็นรัฐบาลใหญ่ลงมาทำ แต่คือเช่น นักเรียนจะแข่ง หน่วยงานไหนควรจะดู กรมพละช่วยดูได้ไหม กระทรวงศึกษาช่วยดูได้ไหม อย่างน้อยแค่โอเค ตารางเรียนกับตารางแข่งจะต้องไม่ชนกัน นักเรียน แข่งด้วย เรียนด้วย ไม่ใช่ว่าแข่งอย่างเดียวแล้วจบออกมาเกรดน้อยเข้ามหาลัยไม่ได้ สมมุติไม่ได้เป็นนักกีฬาแล้วจะทำอะไรต่อ
อืมใช่ใช่
เราก็ต้องคิดถึงเขาในอนาคตต่อ
ก็